โอ้มันใหญ่นะ อันนี้มีลองแตะหนามดู โอ๊ยหนามไม่คม ทุเรียนจิ้มอย่างนี้เลือดออกแน่ค่ะ เขาแบบมีหนามนิ่มๆ
แบบนี้สุกความสุกอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเป็นขนาดที่เราตัดส่งให้กับลูกค้าสำหรับอยู่กรุงเทพ
ค่ะ อ๋อ ซึ่งอันนี้ก็คือตัดได้เลย
ตัดเลยแล้ว
อ๋อ บิดย้อนขึ้นแค่นี้
ย้อนขึ้นครับ โอเคครับ
นี่ หนูขอดูหน่อยค่ะ นี่ ทุเรียนเทศค่ะ ทรงลูกนี่คือเขาจะเป็นอย่างนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าสมบูรณ์เนี่ยเราเมื่อผ่าปุ๊บมันจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจเลย
ซึ่งระยะที่ตัดเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ แล้วแต่ลูกค้าถ้าว่าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าว่าส่งให้กับผู้ประกอบการซัพพลายเออร์ส่งออกต่างประเทศเราตอบที่
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ดมกลิ่น
ไม่มีกลิ่นครับ
ซึ่งดูจากระยะที่ยังตัดไม่ได้ มินว่าสีเขาค่อยๆอ่อนลงค่ะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์หวานอมเปรี้ยวครับ แต่ว่าในในแปลงนี้มีสองสายพันธุ์ก็คือพันธุ์หวานอมเปรี้ยวกับพันธุ์หวาน
โอ
นะพันธุ์หวานจะมีเนื้อหวานฉ่ำเหมือนกับน้อยหน่าเลย
้ อันนี้มาอีกโซนหนึ่งนะคะ ฟึบอู้
โอเค
ลูกนี้นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะ
ใช่ครับ
มินชิมได้ไหมพี่ทวี
ได้ครับชิมเลย
หนึ่งสองสาม อู้ เหมือนน้อยหน่ายักษ์เลยอะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์หวานอมเปรี้ยวมันจะมีรสชาติความเปรี้ยวนิดนึง
มันแปลกมากเลยอะ คือเนื้อนะคะผ่าออกมาน้อยหน่า เจอข้างนอกที่ไหนไม่มีป้ายเขียนน้อยหน่า
เพราะว่าเม็ดของเขาก็เหมือนกับน้อยหน่าเลยครับ
ใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ย
เม็ดทรงเหมือนกันเลยฮะสีดำ
เนื้อดำๆ เนื้อนะคะ เขาจะขาวๆ ฉ่ำๆ แบบนี้
ดู
กลิ่นหอมแบบไม่ได้หอมฉุนรุนแรงอะไร หอมเบาๆ แต่มันออกคล้ายกับฝรั่ง
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้แบบกลิ่นจัดขนาดนั้น อื้อหื
<laughs>
อ
อันนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยครับ มันจะมีไฟเบอร์ มีวิตามินซี แล้วก็สารอาหารที่เยอะมาก
กินไปทำไมเหมือนมังคุดอะ <laughs> เจอของดีเข้าไปแล้วคุณผู้ชม อร่อยอะ เนื้อเขานะคะ จะไม่ได้เหมือนน้อยหน่า ถ้าน้อยหน่าเนี่ยกัดเข้าไปมันก็จะนุ่มๆยุบๆไปเลยแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นใหญ่ๆ
ใช่ครับ
เหมือนเราแบบกัดเข้าไปเจอฟองน้ำ แล้วมันก็เหลือความเป็นใหญ่ๆเอาไว้ รสชาติมินว่าคล้ายมังคุด มันไปได้หลายทางมาก มันไปทางฝรั่งก็ได้ มันไปทางมังคุดก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยรสชาติเนี่ยมันออกแบบหวานอมเปรี้ยวกำลังดี มินว่าดีมาก ทำเนี่ย อื้อหือ โอ้โห พี่ทวีมีแต่ของน่ากินน่ากินนะคะจากทุเรียนเทศนะ
ใช่ครับ
เป็นผลไม้ที่แบบทำเมนูได้ทั้งคาวทั้งหวานทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็กินเป็นผลไม้สดๆก็ได้อะ
ใช่ครับ
คราวนี้นอกจากกินเป็นผลไม้สดๆ พี่ทวีบอกว่าทำอันนี้อร่อยมากเวอร์
ครับผม
สมูทตี้ค่ะ เติมน้ำผึ้งได้นิดหน่อยนะคะ พอเอาไปปั่นนะคะ เนื้อเขามันมีกากใยเยอะ
ใช่ครับ
มันจะ creamy creamy แบบนั้นนะ อร่อยสดชื่นมาก มาภาคใต้นี่ก็ต้องกินแกงส้มใต้นี่ อืม เนื้อที่แก่แต่ยังไม่สุกอ่ะ มันมีความมันคล้ายๆกับแบบหัวเผือกหัวมันอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นแกงบวช เหมือนกล้วยบวชชีทำนองนี้ อร่อยมากเลยอ่ะ เหมือนกินมันเทศทำนองนั้น
ที่ไร่ทรัพย์ทวี อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากจะขายผลทุเรียนเทศสดๆแล้วนะคะ ใครมาเที่ยวที่นี่เนี่ยเขาก็มีเมนูอาหารจากทุเรียนเทศให้ชิมด้วยค่ะ อย่างไอศครีมหรือว่าสมูทตี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนเทศอีกหลายอย่าง เช่นชาใบทุเรียนเทศ สบู่ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต้นพันธุ์ลองไปปลูกดูเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ